ตัวก่อนเมื่อก่อนชื่อเมธีอมรวุฒิกุลนะครับแล้วตอนหลังก็มาเปลี่ยนเป็นณชิตอำนาจเดชานนท์ได้ประมาณสัก10 ปีละ ผมเล่นละครมาประมาณ64 เรื่อง นะครับตลอดระยะเวลาประมาณสัก11 ปีในวงการการแสดงผมเล่นเป็น ตัวร้ายเป็นผู้ร้าย นะครับก็มีคำถามว่าทำไมผมถึงเลิกอาชีพดาราแล้วก็มาอยู่ที่ม็อบจริงๆไม่ได้อยากเลิก ด้วยความสารแหนผมไปขึ้นเวทีชุมนุมทางการเมืองตอนนั้นเนี่ยไปชุมนุมที่ศาลรัฐธรรมนูญตอนนั้นยังอยู่ที่พหุรัตน์อยู่ ผมขึ้นเวทีครั้งนั้นครั้งแรก ปรากฏว่าก็มีการถ่ายทอดสดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ทางช่อง 7ก็แบนงานผม2 งานเลย ผมได้อ่านแฟกซ์ด้วย ตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลของประชาธิปัตย์เนี่ย เขาคุมสื่ออยู่ นะตอนนั้นผมมีงานแสดงเนี่ยที่ขอคิวผมมาใน2 เรื่องนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเขาขอแคนเซิลผมทั้ง2 เรื่องเลย นะครับแล้วก็ ขอเข้ามาคุยหน่อย พอไปถึงปั๊บเขาก็ยื่นละให้ผมดูแฟกซ์ ว่ามีคุณ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกแล้วก็ควบคุมสื่อนะครับกรมประชาสัมพันธ์อยู่ เขาขอความร่วมมือในการพิจารณางานดาราที่ขึ้นเวทีชุมนุมทางการเมือง นับแต่นั้นก็คือหมดเลย ผมก็สนใจการเมืองเรื่อยๆแหละเวลามีใครประท้วงอะไรกันไม่ว่าจะเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดงผมก็ไปนั่งฟัง แล้วก็จุดพลิกผันเนี่ยก็ปี 52 ที่ดินแดงนะครับแล้วก็มีการเอารถแก๊สเข้ามา วิธีการสู้เนี่ยมันไม่ใช่สู้กันแบบลูกผู้ชายอ่ะ มันเอารถแก๊สมาซ่อนใช่ไหม ไปซ่อนไว้ที่สุวรรณภูมิ เอามาซ่อนไว้ที่ซอยรางน้ำ ไอ โรงแรม พูแมน เราก็เริ่มรู้สึกเฮ้ยมันสนุกละ มันมีความลึกลับซับซ้อนก็ติดตามมาอยู่เรื่อยจนปี 53 ผมก็มีโอกาสเห็นว่า มีการไปชุมนุม นะครับก่อนที่จะไป ก่อนที่ รัฐบาลเนี่ยจะปิด แซทเทลไลท์ที่ไทยคม ผมก็เห็นว่า มีเสื้อแดงจำนวนหนึ่งเขาไปปิดที่ไทยคม ผมก็เลยไปเลยไปคนเดียว ไปถึงปั๊บ ก็เห็นว่าคนก็ยังเข้าไม่ได้ตรงนั้น ประตูที่โดนทหารกั้นอยู่เนี่ยห่างจากประตูใหญ่ไทยคมเนี่ยประมาณสัก200 เมตร ผมก็พาบุกเข้าไปเลยดันออกไป ดันไปปั๊บคนก็ ฮือไปนะครับ ถ้าตอนนั้นคุณจะสังเกตว่ามันจะมีไทยคมเนี่ยไทยคมแหละเป็น ประมาณเนื้อที่ประมาณสัก 2-3 ไร่อยู่ตรงนั้นแล้วนอกนั้นก็เป็นทุ่งนาหมดเลยแล้วก็มีทางเดินเข้าไป นะครับ ผมก็ พาพี่น้องเราเนี่ยบุกไปถึงหน้าประตูไทยคม แล้วก็ รอจนกว่าแกนนำจะมา ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงมั้งแกนนำก็มานะครับแล้วมันก็ปราศัยไปอีกประมาณสัก45 นาที มันก็สั่งบุก ผมก็บุกเลย ผมก็พังประตูเข้าไปยึดรถน้ำมันก็ฉีดรถน้ำมาผมก็ขึ้นไปยึดรถน้ำ เสร็จปั๊บก็วิ่งเข้าไปต่อ เข้าไปถึงไอ้แดง ชื่ออะไรนะ อภิรัตน์ ในคลิปเนี่ยก็มีบอกแล้วมันยิงลูกปืนลูกซองอยู่ ผมอยู่กลางวงเลยโดนแก๊สน้ำตาเนี่ยเป็น10 รอบเลยขาวโพลนไปหมด ต้องใช้เวลาเคลียร์ปอดเนี่ยครึ่งวัน โอ้หายใจแทบไม่ได้นะครับจบจากไทยคมก็มาต่อที่ คอกวัว ผมมาที่ผ่านฟ้าเนี่ยตั้งแต่บ่าย 2 โมง อยู่ที่หลังเวทีมันก็เริ่มส่งสัญญาณสลายการชุมนุมประมาณ 5 โมงเย็นมันก็ทิ้ง แก๊สน้ำตาลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ ก็เห็นเลยผมก็อยู่เวทีพอดีเลย แล้วก็บังเอิญว่าข้างเวทีเนี่ยมันมีพัดลม ประมาณสัก10 ตัวได้อะโอ้มันก็เหมือนกับช่วยเป่าให้แก๊สมันทั่วไปหมดเลย ผมก็โมโห ผมก็วิ่งไปหลังเวทีแล้วก็ยิงยิง เสร็จปั๊บประมาณสัก 5:30 ได้มั้ง 5:30 6 โมง ทางกาดนปช.ก็ มาหาผมบอกว่าพี่เมย์ไปช่วยหน่อยทางคอกวัวแย่แล้วเราสู้เขาไม่ได้ผมก็ไป ถึงผมก็ไปคนเดียวเนี่ยแหละ มีเพื่อนผมจะตามไป มีเพื่อนผม บอกว่าไม่อย่าไปอันตรายผมก็ไปคนเดียว ไอ้ลูกน้องผมชื่อปาอันนี้พูดตรงๆผมแกล้งบอกมันบอกมึงไปเอากระสุนกูมา กระสุนกูหมดหลอกมัน อันนี้พูดตรงๆนะผมหลอกมันไม่ให้มันไปด้วยเพราะว่าเรารับผิดชอบชีวิตคนไม่ไหวกูรับผิดชอบตัวเราเองจบ ผมก็ไปที่คอกวัวสตรีวิทย์ ไปถึงเลยสักไม่ถึง10 นาที ทหารก็กลัวมาเลยประชาชนก็แตกเลยฮึม สักพักหนึ่งมันยืนเก้ๆกังๆอยู่ ผมก็ สั่งดันมันเข้าไปกลับไปในช่องสตรีวิทย์ใหม่ แล้วก็ยืนอยู่ตรงนั้นประมาณสัก5 นาทีมั้งอลิสมันก็มาแล้ว มี ไวยพจน์กำลังพูดปราศัยอยู่ ก็พูดกันอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ปรากฏว่าทหารเริ่มยิง ก็ ไอ้อลิสมันก็ประกาศบอกทำไมเฮ้ย ลำโพงโดนยิง หนีหนีหนี มันก็หนีอ้อมรถไป อ้อมรถไปวงเวียนในตรงอนุสาวรีย์แล้วก็ไปทางด้านนู้นก็เหลือผมแล้วก็คนอยู่ประมาณสัก 200-300 คน ตรงนั้นก็เริ่มละ มีการยิงกัน นะครับยุทธวิธีของทหารมันเป็นอย่างนี้มันก็จะยิงขึ้นฟ้าขู่เราไม่ให้เราตามเข้าไป แล้วมันบางคนมันก็ยิงเข้าไปแนวระนาบ เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ย มันจะมีคลิปคุณลองไปฟังคลิปดูคลิปมันจะมีเสียงเพลงพระราชนิพนธ์ มีเสียงคนประกาศมีเสียงรถหวอมีเสียงกรีดร้องมีเสียงกระสุนปืนปัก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 อยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีเสียงระเบิดนะครับ มีเสียงโหยหวนคนเจ็บคนตะโกน ให้ช่วย ผมก็บุกคานเข้าไปที่ รถสายพานลำเลียงนะครับก็ไปเจอน้องอยู่ข้างๆก็ โดนยิงที่คอก็เลือด พุ่งออกมาเลย นะครับ เสร็จปั๊บผมก็บุกเข้าไปที่หน้าโรงเรียนสตรีวิทย์ตรงนั้นแหละคือทุ่งสังหาร เฉพาะตรงนั้นน่ะตาย4คน แต่ในช่องสตรีวิทย์เนี่ยตาย10กว่าคน ผมก็บุกเข้าไปผมก็บอกว่า sniper อยู่ไหนก็ถามเด็กแถวนั้น เด็กคนนี้อายุ20กว่าเองผมจำได้เลยเขาบอกอยู่ที่ตึกโรงเรียนสตรีวิทย์ ผมมีปืนสั้นอยู่ก็ แต่ต้องบอกเลยว่าไม่ได้โงหัวเลยเพราะว่าแม่งยิง คุณนึกออกไหมว่ามันมีเสียงปูนแตกเสียงลูกกระสุนปืนเสียงยิงขึ้นฟ้าเสียงกระเทาะกับปูน เสียงเหล็ก เสียงกระสุนเสียงหวีดร้องเสียงรถหวอเสียงคนตะโกนให้ช่วยเสียงคน เคลียร์พื้นที่เสียงคนจะ ทุกอย่าง ผมอยู่ตรงนั้นประมาณสักครึ่งชั่วโมง ผมเห็นว่าสงสัยว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะไรผมก็ ถอยตัวออกมาก็เอาไอ้โต๊ะกินข้าวอ่ะไอ้ที่เป็นสังกะสีอ่ะ ดันแล้วก็พังตัวออกมาตอนนั้นก็ทหารมันถอยไปหมดแล้ว ถอยไปเกลี้ยงแล้ว ผมยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ย ถึง3 ทุ่ม ประกาศชัยชนะพอประกาศทีแม่งก็ยิงทีก็ลอง มันก็มีพี่น้องผมเนี่ยมาช่วยล้อมตัวผมไว้กันกระสุนผมไว้ด้านหลังสมมติว่านี่เป็นโรยสตรีวิทย์แมคโดนัลล์นะ ผมขึ้นไปยืนบนรถกระบะตอนนั้นมันมีอยู่2 คัน ผมขึ้นมาที่ประกาศแล้วก็ผมก็ไปยืนอีกคันหนึ่งประกาศ คนก็มารวมตัวมาล้อมผมล้อมข้างหลังผมกันกระสุนให้ผมประมาณสัก 5-6 คน แล้วก็มี ประมาณ3 ทุ่มผมจำได้เลยณัฐวุฒิประกาศว่า มาถึงแล้วมาตอนจบ แล้วก็ประกาศว่าเขาเจรจาทำให้ทหารล่าถอยไปแล้ว ผมยังบอกเลยผมบอก โกหก ล่าถอยเรื่องอะไรก็ลมเกล้ามันตาย มึงเจรจาที่ไหนล่ะ อันนี้ออกได้ก็ออกนะไม่ได้ก็ตัดไป มึงโกหกผมจะประกาศนี่เลยแล้วผมก็เดินไปที่เวทีเลย ก็ไปเจอคุณวสันต์ผู้ทองที่โดนยิงหัวระเบิดไปเลยอะเหลือแต่แตงโมอยู่ข้างในเลยผมไปจับขาเขาจับไหล่เขาบอกว่าผมจะแก้แค้นให้พี่ อย่างนี้มันน้องผมนะ ก็ อันนี้คือประวัติความเป็นมาของผม หลังจากนั้นผมก็นอนเฝ้าป้อมเนี่ยป้อมเขาเรียกป้อมพระการ ผมเฝ้าถึงประมาณ6 โมงเย็น แลมโบ้ มาบอกไอ้น้องเมธีน้องรัก ช่วยขึ้นไปพูดหน่อยบนเวที6 โมงเช้ามีคิวนะขึ้นไปพูดผมก็ไปประกาศบนเวทีว่าขอบคุณกองกำลังไม่ทราบฝ่ายมาช่วยพวกเรา ไอ้แกนนำที่อยู่ฝั่งราชประสงค์ไม่ยอม มาที่ผ่านฟ้าเลยหลบอยู่ราชประสงค์หมดเลย เร็วมาก มันก็บอกให้ มันเห็นว่าผมประกาศอยู่ มันสั่งให้ไอ้แลมโบ้เขียน short note มาหาผมบอกว่าให้ปิดไมค์อย่าให้พูด มันเขียนมาปุ๊บผมกำแล้วผมทิ้งเลยผมบอกว่าครั้งที่ผมไปพูดเป็นครั้งสุดท้ายแล้วมันไม่ให้ผมพูดผมจะพูดให้หมดผมก็พูดไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วผมก็ลง แล้วก็กลับบ้านเลย ไปนอน นอนถึงประมาณสัก บ่ายโมง ลูกน้องเสแดงชื่อนบ โทรมาหาผมบอกว่า พี่เมเสเขาอยากคุยด้วย วันนั้นคือวันที่11ละเมษายนปี53ผมก็ ไปหาพี่แดงผมอยู่หน้าสุดที่โรงเรียนสตรีวิทย์ งั้นพี่แดงก็เลยอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่องสตรีวิทย์ ก็เลยเรียกให้ผมไปคุยไปรายงานให้ฟัง หลังจากนั้นอีกประมาณสักวันที่22เมษายนผมก็ถูกจับ นะครับถูกควบคุมตัวแล้วก็ไปเข้าคุก หลังจากนั้น วันที่13พฤษภาคมหลังจากนั้นอีกประมาณสัก3อาทิตย์ เสแดงก็โดนยิง นะครับก็เสียชีวิต ผมออกจากคุกมา ก็ โดนดำเนินคดีอีก13คดี ใช้เงินประกันตัวใช้เงินตัวเองประกันตัวกว่า2ล้านบาทไม่มีเงินคนอื่นช่วยบาทหนึ่งก็ไม่มี นะครับผมโดนควบคุมตัวอยู่7ปี ผมโดนอายัดทรัพย์ คนที่68ของประเทศนี้ รถกระบะที่ผม ขับไปเนี่ยโดนยึด อยู่1ปี ผม ต้องไปเอารถคืนที่ ราบ11นะครับ แล้วก็ถูกดำเนินคดีทั้งหมด13คดีนะครับ ก็ นั่นแหละครับ ก็หายบ้าเลย แล้วก็พอแล้วก็หยุด หยุดแต่ก็ได้เห็นการต่อสู้ของเด็กๆน้องๆมาปะปลายบ้างพอสมควร นะครับ จน วันหนึ่ง เมื่อปีถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นปี 63 วันที่ 19 กันยายนนะครับ 10 ปีที่ผมอยู่ในถ้ำ เลียแผลนะครับ บาดเจ็บสาหัส ผมก็มีประสบการณ์ ในการอยู่กับเสแดงเนี่ยผมมีประสบการณ์ผมมองคนละผมไม่มองเปลือกอีกละผมมองถ้าผมสนใจอะไรผมจะเจาะลึก หาข้อมูลให้ลึกมากที่สุด แล้ววันนั้นแหละวันที่ 19 กันยายนปี 63 แฟนผมก็เข้ามากระซิบผมบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยเขาว2เรียกกำลังเสริม เขาบอกว่า ขอกำลังเสริมอีก4นาย เมธีมาอยู่ทางด้านขวามือของเวที <laughs> ก็ผมเอาแมสออกเขาก็เห็น ผมก็รีบใส่แมสนะครับ ปิดบังอำพรางแล้วก็หนีออกจากที่นั่นนั่นแหละครับวันนั้นแหละเป็นวันที่จุดประกายผมว่า ผมคงนั่งเฉยๆไม่ได้อีกแล้ว คงจะมานั่งโมทนา กับเรื่องอดีตที่เคยไปสร้างวีรกรรมที่ไทยคมไม่ก็คอกวัว ประจันหน้ากับพันเอกร่มเกล้าคงไม่ได้อีกแล้วผมต้องออกมาสู้ แต่ครั้งนี้ ผมมีประสบการณ์ ผมแน่นอนอะหัวใจเพชร ผมแข็งแกร่งกว่าเดิม เมื่อตอนนั้นผมอายุ40 41ผมยังไม่โดนดำเนินคดี ผมยังไม่ถูกควบคุมตัว ผมยังไม่ติดคุก8รอบ ผมยังไม่ได้เสียเงิน2 ล้านบาท ประสบการณ์พวกนี้แหละครับ ทำให้ผมแข็งแกร่ง และผมจะนำประสบการณ์พวกนี้แหละมาสอนน้องๆผม เพราะเนื่องจากโควิดนะฮะ ผมก็เปลี่ยนแนวรบไปเป็นช่วยประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็สอนทั้งบู สอนทั้งบุญ และสอนให้ช่วยเหลือประชาชนด้วยเสียสละนะครับจะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนพวกเราแจกข้าวสาร เกือบ 30,000 กิโลแล้ว ข้าวกล่องกว่า 10,000 กล่อง นมกว่า 5,000 กล่อง นะครับแล้วก็มี ผักชุดผักอาหารกระป๋อง 5,000 กล่องน้ำดื่ม 500 ถึง 600 แพ็ค นะครับเราเข้าไปช่วยเหลือ หมู ข้าวสารอาหารแห้ง ไปให้ท่านเสรีพิสุทธิ์ เตมียเวทนะครับเพื่อที่ให้ท่านไปต่อยอดผสมแล้วก็ เอาไปช่วยเหลือประชาชนในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็ ถือว่า ประสบความสำเร็จอย่างมาก คือรวมเงินทั้งหมดเนี่ยที่ช่วยเหลือไปเนี่ย 960,000 บาทที่ช่วยเหลือไป นะครับอันนี้คือหมายความว่าผมและกัลยาณมิตรผมนะ ไม่ใช่ผมคนเดียวตัวของผมเนี่ยผมใช้เงินประมาณ 450,000 แล้วก็กัลยาณมิตรผมเนี่ยบวกเงินไปประมาณ 500,000 โดยเฉลี่ยประมาณนี้ นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จ มากๆจุดยืนของผมนับตั้งแต่นี้ก็คือ ผมไปให้สุดทางไม่ว่าจะเป็นบู๊เป็นบุญหรือว่าจะช่วยเหลือนะครับ สังคมนะครับ ก็จะไปให้สุดทาง ก็นักสู้นักรบมันก็ สุดทางอาจจะมีที่คุกหรือไม่ก็ตาย แต่ก็ผมผ่านความตายมาแล้วนะครับปี53ผมก็ไม่ได้ยี่หละอะไร นะครับก็พร้อมสู้ แล้วก็ ผม บอกประสบการณ์ที่ผ่านมาให้ฟังเนี่ยคุณจะเอาไปเรียนรู้ได้วันนี้ก็แนะนำให้ คนที่ ดูคลิปนะครับหรือว่าน้องๆที่ยังไม่รู้จักเฮีย ก็ได้ดูแล้วก็ได้คงได้รู้จักกันคร่าวๆเอาคร่าวๆวันนี้ นะจ๊ะ